<coughs> ตัวอย่างที่ สอง นะครับ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับเขาให้จุดมาอีกแล้วนะให้จุดมานักเรียนจำไว้เลยได้ว่าถ้าให้จุดมานักเรียนอย่าเพิ่งไปทำเป็นเวกเตอร์ไอ้นักเรียนอย่าเพิ่งไปไปทำเลยครับต้องต้องทำเป็นเวกเตอร์ก่อนนะครับ อย่างข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้นะครับให้จุด A มานะฮะ A จุด A นี่คือ หนึ่ง หก สี่ นะครับ จุด B คือลบห้า สาม สามนะครับ แล้วก็คำสั่งว่าจงหาโคไซน์นะครับ แสดงทิศทางของ เอ บี นะครับ คือคุณจะหาโคไซน์แสดงทิศทางของ เอ บี คุณก็ต้องมีเวกเตอร์ เอ บี ก่อนนะครับทำอย่างไรนะครับ การหาเวกเตอร์ เอ บี ก็ประกอบจุดเข้าหากันก่อนเหมือนเดิมนะครับ เวกเตอร์ เอ บี นะฮะประกอบเข้าหากันก็จะมีจุดเริ่มต้นอ่าจุดสิ้นสุดตั้งลบจุดเริ่มต้นก็มีลบห้าลบหนึ่งแล้วก็สามนะฮะลบหกแล้วก็สามลบสี่ซึ่งได้ลบหกลบสามแล้วก็ลบหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อได้เวกเตอร์แล้วนะครับ ก็เราก็แสดงนะหาขนาดของ เอ บี นะครับ งั้นขนาดของ เอ บี นะฮะก็คือ square root นะครับลบหกกำลังสองบวกด้วยลบสามกำลังสองบวกด้วยลบหนึ่งกำลังสองนะครับโอเค ซึ่งก็คือลบหกกำลังสองคือสามสิบหกลบสามกำลังสองคือเก้าบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น square root สี่สิบหก root สี่สิบหกถอดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ลองลองลองแยกเล่นๆดู สี่หกเอาสองหารได้ยี่สิบสามไม่ยี่สิบสามมันทำต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องค้างไว้แค่นี้นะครับดังนั้นเราตอบเลยนะครับ สรุปเลยนะฮะ เมื่อมีขนาดแล้วสรุปเลย งั้นข้อนี้นะครับ โคไซน์นะครับ แสดงทิศทางนะครับ ของเวกเตอร์ เอ บี นะครับ ก็คืออะไรฮะอ่ะตัวแรกเลยครับก็คือลบหกส่วนด้วย square root สี่สิบหกลบสามส่วนด้วย square root สี่สิบหกแล้วก็ลบหนึ่งส่วนด้วย square root สี่สิบหกนะครับ ก็ตอบนะครับเรียบร้อยแล้วได้เรามีเวกเตอร์เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถหาโคไซน์แสดงทิศทางได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ